สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่ผมจะลองทำกาแฟดริปดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ได้โฆษณาให้เซเว่นนะฮะ ไปอ่านดูวิธีทำกันนะครับ คุณผู้ชม ฉีก ให้ปากถุงกาแฟเปิดนะฮะตามลูกศรนะครับแล้วก็เกี่ยวหู ไอ้กลางหูเกี่ยวออกนะฮะแล้วก็ค่อยๆเทน้ำร้อนผ่านถุงกาแฟลงนะครับ แล้วทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีนะครับ แล้วก็นำกาแฟ ออกนะฮะถุงกาแฟออกดูครับลองดูฉีกถุงนะครับ ดูข้างในหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ฮะ นี่เป็น กาแฟดริปนะฮะ อย่างนี้เลยฮะ แล้วก็ open ตรงนี้ฮะ open นะฮะ นี่ฮะ open แล้วนะฮะ ทีนี้ก็น้ำร้อนเนี่ยฮะ ลองมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหม นี่ครับเราต้มน้ำร้อนแล้วนะครับเราลองดูครับ ดูกาแฟดริปนะครับ ค่อยๆเทน้ำร้อน ผ่านถุงกาแฟลงไปนะครับ นี่นะฮะ อ๋ออย่างนี้แหละฮะ ต้องลองดูครับหน้าตาจะเป็นยังไงฮะตอนสุดท้าย เราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูเมนูวันนี้แล้วกันฮะผมจะทำกะเพราในดวงใจนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคครับเราไปทำกะเพราหมูสับกันนะฮะก็ กะเพราในดวงใจนะฮะ ก็คือลองทำกินมาหลายวิธีแล้วนะครับ ก็เลยมา ชอบรสชาติวิธีนี้ครับผม เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับ วัตถุดิบก็มีกระเทียมนะครับมี ข่าโขกนะครับ แล้วก็พริกนะครับแล้วก็ใบกะเพรานะครับวันนี้จะทำกะเพราหมูสับนะฮะ ส่วนในซอสปรุงรสผมใช้ตัวนี้ครับ น้ำซุปปลาแห้งเข้มข้นนะฮะ แล้วก็ ซอสปอนสึนะครับ ผัดกะเพรานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันเลยนะครับผม โอเคครับเราตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ ใส่ตัว น้ำมันนะครับผม เป็นคนไม่ชอบกินมันเยอะครับผมใส่น้ำมันพอนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ น้ำมันเลี้ยงกระทะนิดนึงนะครับ นี่ก็รอน้ำมันร้อนนะครับ นี่ครับต่อไปก็กระเทียมนะครับเอาไปเจียวนะครับ ผมชอบกินกระเทียมเจียวฮะ เพราะมันร้อนมากเลยนะครับ ครับทีนี้ก็ตามด้วยพริกกับ ตัวข่าสับนะครับ นี่เราก็ผัดนะครับ โอเคครับกลิ่นหอมๆแล้วนะฮะ ต่อไปก็เป็นหมูนะครับ หมูสับนะฮะ นี่ครับเราก็ผัดหมูสับนะครับกับ พวกพริกนะครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็ข่านะครับ ตอนนี้เราใช้ไฟอ่อนนะครับ ก็จะทำให้หมูมันร่วนๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะผัดไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ รอให้หมูมัน แห้งๆนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะใส่เครื่องปรุงนะครับ ครับต่อไปนะครับก็ใส่ ซอสน้ำซุปปลาแห้งนะครับ แล้วก็ ใส่ไม่เยอะนะครับ เพราะมันจะมีความเค็มอยู่นะครับ ครับต่อไปก็ต่อด้วยตัวซอสปอนสึครับ ใส่ไม่เยอะนะครับ จะมีรสออกเปรี้ยวๆนิดหนึ่งนะครับ ครับต่อไปเราก็ผัดนะครับ ผัดให้น้ำซอสมันเข้าไปในเนื้อหมูนะครับ นะฮะผมจะผัดไปอย่างนี้จนแห้งๆหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะเร่งไฟแล้วก็ใส่ใบกะเพรานะครับ โอเคครับน้ำแห้งได้ที่แล้วนะฮะนี่ผมก็จะใส่ใบกะเพรานะครับ แล้วก็ ผัดกะเพรานะครับ เร่งไฟไปเลยฮะเพื่อให้ใบกะเพราเราสลบนะฮะ นี่ฮะหน้าตาผัดกะเพราในดวงใจผมครับ เรียบร้อยครับผัดกะเพราในดวงใจผม นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากินกันดูนะครับ เรียบร้อยแล้วครับกะเพราในดวงใจผม นะครับทีนี้เราก็ ก่อนจะกินกะเพราเรากินกาแฟดริปก่อนนะครับ ก็โอเคได้กลิ่นของกาแฟนะมีรสขมนะครับ สีมันก็ออกเหมือน น้ำชานิดนึงนะครับ จะได้ฮะ อร่อยอยู่ครับกาแฟตัวกาแฟดริปของเซเว่นนะครับ ก็ดีฮะ ไม่มีตะกอนด้วยนะครับเพราะมันมีถุงกรองนะครับ ไปแล้วก็ ล้างปากด้วยน้ำเปล่านิดนึงนะครับต่อไปเราก็จะมากินกะเพราในดวงใจกันนะครับ ดูตัว กะเพรากันนะครับ อร่อยฮะ กะเพราในดวงใจผมนะครับ นี่ผมก็รำคาญนะเงิน ตกลงมาครับ อร่อยอร่อยฮะ กะเพราในดวงใจนะนี่ใบกะเพราฮะชอบกินมากเลยฮะ ใบกะเพรา หมูสับ นี่ครับเจอดอกข่าด้วยฮะ ข่าที่บ้านนะครับนี่กินกับดอกข่าหน่อย มันจะหอมกลิ่นข่าครับ แล้วก็ พริกอะผมไม่ได้ใช้พริกเผ็ดนะผมชอบแบบนี้ครับ มันกินแล้วมันอร่อยครับ โอเคครับเมื่อ ชิมให้ดูแล้วแล้วก็รสชาติก็อร่อยนะครับก็กะเพราในดวงใจผมเองนะครับ ก็ลองไป หาทำเอานะครับกะเพราในดวงใจของแต่ละคนนะครับว่าชอบผัดแบบไหนนะครับชอบปรุงรสแบบไหน นะครับแบบไหนถูกใจฮะ ทำกินเองนะครับ ของ ทำกันได้สบายๆเลยนะผัดกะเพรานะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาลอง ทำผัดกะเพราอย่างอื่นดูนะครับ วันนี้ก็ขอลากันก่อนนะครับอย่าลืม กด subscribe นะครับกดไลค์กดชอบนะฮะถูกใจสั่นกระดิ่งเต็มที่เลยฮะ โอเคครับผมสวัสดีครับ